มกราคม 2569 ครับ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับสำหรับครบองค์ประชุมแล้วนะครับผมขอเปิดการประชุมนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับวันนี้เรามีวาระค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับเรื่องแรกของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครรวม
แล้วมันตีเลนมาใส่เราไงเฮีย
อ๋อโค้งไม่ดีนะตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ตรงวัดนางรอง
เทพมหานครจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้างกรุงเทพมหานคร
ช่วยเหลือค่าครองชีพพ.ศ. 2551 จ้างกรุงเทพมหานครทุกตำแหน่ง จะได้รับเงินค่าจ้างรายใครจะเห็นสะท้อนแสงนะครับอาจจะ อบ..1 นะครับ ในเรื่องนี้เพราะว่าแต่ว่าเราทำในหน้าที่นะท่านประธานว่า นะครับ เงินตรงนี้ไหม ท่านประธานนะ ถ้าคนมีเงินเดือนขนาดนี้ตอนนี้ซื้อทองเนี่ย นะครับ 2,000 หรือ 3,000 บาทต่อเดือนได้ไหมประเด็นนี้เพราะว่าเศรษฐกิจ
ฟีเดอร์ให้ครอบคลุมเพื่อเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพมหานครข้อหารือกับการนับจำนวนองค์ประชุมอ้างถึงหนังสือกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่มท 02082
เป็นหัวหน้า กลุ่มกวาดไม่ใช่หัวหน้าฝ่ายนะ ขาขาดผมก็วันนั้นก็ นะครับผมมันตั้ง 5-6 เดือนแล้วกรุงเทพมหานครใช้อะไรเขาบ้างอ่ะจะมองเหมือนพวกเรา นะครับแต่บางทีท่านอาจจะเยอะงานเยอะ อาจจะตกหล่นเรื่องพวกนี้ไหมกันเนี่ยนะครับจำนวนประกันประมาณคนละแสนถ้าเป็นทุพพลภาพก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย และท่านสมาชิกผู้มีเกียรติกับผมนายสุทธิชัย วีรกุลสุนทรสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตจอมทอง ท่านประธานครับ โดยเฉพาะนะครับในข้อที่ 4 ที่ท่านประธานได้กรุณา นะครับ ได้อ่านรายงานการดำเนินงานตามญัตติของผมสุทธิชัยวีรกุลสุนทรขอให้กรุงเทพมหานครจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้างกรุงเทพมหานครที่ปฏิบัติงาน ในลักษณะที่มีความเสี่ยงภัย ท่านประธานครับ ระเบียบอันนี้นะครับ จากรายงาน ของทาง ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้รายงานมาผมเชื่อว่าผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีแนวความคิดที่จะ เพิ่มสวัสดิการให้กับลูกจ้าง นะครับซึ่งมีรายได้น้อยอยู่แล้วท่านประธาน ถ้าท่านจะเห็นว่านะครับ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย นะครับที่บอกว่าเรียนว่าลูกจ้างกรุงเทพมหานครในกลุ่มบริการพื้นฐานวงเล็บบจะได้รับค่าอัตราเนี่ย ขั้นต่ำ 8,690 บาทต่อเดือน นอกจากนี้นะครับยังได้เงินค่าครองชีพ ค่าจ้างค่าครองชีพชั่วคราวตามระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจ่ายค่า ครองชีพชั่วคราวของข้าราชการลูกจ้างประจำส่วนนะครับประจำของส่วนราชก พ.ศ. 2567 ค่าเสี่ยงภัยนะครับ ก็มีการเก็บขนมูลฝอย พนักงานเครื่องกลขนาดเบา พนักงานกวาด พนักงานประจำ รถเก็บขนมูลฝอยนะครับ และสูบปฏิกูล รถดูดไขมัน พนักงานระบายน้ำ พนักงานป้องกันสาธารณภัย พนักงานสวนสาธารณะ ผู้ปฏิบัติงานนะครับ พยาบาลฉุกเฉิน เป็นต้นกรุงเทพมหานครนะครับ ได้จัดสวัสดิการเพิ่มเติม ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเช่นเดียวกับท่านประธานนะเห็นว่านะครับได้รายงานได้ชี้แจงที่ผมเนี่ย นะครับได้อภิปรายนะครับเพื่อ สร้างขวัญกำลังใจให้กับ ข้าราชการระดับล่าง สิ่งสำคัญที่สุดคือค่าครองชีพมันสูงเกินกว่าที่ไม่รู้กี่เท่าไปแล้ว เงินเดือนเขาก็ได้เพียงเท่านี้ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวแกง มันเพิ่มนะ เดี๋ยวนี้40 บาทหาแทบไม่ได้เลยแต่ละมื้อ50เป็นหลัก บางทีใส่พิเศษก็60-70แล้วบุคคลนี้จะเหลืออะไร ผู้บริหารกรุงเทพมหานครสำนักงานเขต นะครับ เวลาฝุ่นเยอะ ไปกวาด เก็บใบไม้ร่วงก็ไปทำ ลอกท่อระบายน้ำมุดลงไปทั้งตัวเลยนะ บางทีไม่มุดไม่ได้มันไม่สะอาด นี่คือปัญหาที่เราเห็นประจำสิ่งที่นะครับผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็มีความคิดเหมือนสภา จะทำยังไงที่จะให้มีการเพิ่ม นะครับเพิ่มขวัญกำลังใจ
ครับเพียงว่าเรื่องค่าครองชีพของข้าราชการลูกจ้างประจำชั่วคราวเราก็ดูให้ตลอดนะให้ตามความเหมาะสมก็เดี๋ยวจะรับไป พิจารณาว่ามีตรงไหนที่จะดำเนินการเพื่อให้เกิดความเหมาะสมได้ แต่ก็ต้องขอบคุณสภาที่ผ่านมาที่เรามีการให้เงินรางวัลประจำปี ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็น ขวัญกำลังใจเป็นอย่างมากนะที่ ทั้งลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็ข้าราชการได้จากการดำเนินงานในแต่ละปีที่ผ่านมา อันนี้เดี๋ยวจะรับไป พิจารณาความเหมาะสมอีกทีแต่ว่าการขึ้นคงต้องดูเรื่อง สถานะทางการเงินของกรุงเทพมหานครประกอบด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเรื่องเมื่อวานก็เจอครับมี ลูกจ้างที่ได้บรรจุเป็นลูกจ้าง อาจจะเป็นคนเดียวฮะลูกจ้างประจำแล้วก็ไปตรวจประวัติอาชญากรรม ปรากฏว่ามีประวัติ แล้วก็เลยต้องโดนออก เดี๋ยวคงไปดูว่าระเบียบจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีใบบริสุทธิ์หรือว่ามีการ ล้างมลทินแล้วจะผ่านไหมเดี๋ยวคงไปดูเรื่องรายละเอียดตรงนี้เพื่อให้ถูกต้องตามกฎระเบียบ ให้แม่นอีกทีนะครับ ส่วนเรื่องที่3คงเป็นเรื่องของพนักงานที่ได้รับบาดเจ็บอุบัติเหตุต่างๆ อันนี้ก็คงไปดูระเบียบเพื่อให้ ทั้งข้าราชการทั้งลูกจ้างได้รับผล ตอบแทนชดเชยที่รวดเร็วแล้วก็ สามารถไปเยียวยาความบาดเจ็บเขาได้ครับ ก็ต้องขอบพระคุณเรื่องเคสของ ท่านหัวหน้าที่ขาขาดเมื่อกี้ผมรู้สึกไม่ได้รับการแจ้งกันเดี๋ยวคงต้องไปกำชับว่าถ้ามีอุบัติเหตุร้ายแรงที่คงต้องแจ้งให้ทางผู้บริหารทราบ โดยด่วนเลยแล้วจะได้เข้าไปเยียวยาให้ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับท่านสมาชิกครับ ยังมีความล่าช้าไม่สำเร็จเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาที่อยู่ในหลายเขตนะครับ ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสภาครับที่เราทำงานกันมา3 ปีกว่าเนี่ยเรามีการอนุมัติโครงการที่ทำถนนหนทางเนี่ยจำนวนมากเลยนะผมว่าไม่เคยมีที่มากเท่านี้ในประวัติของการทำงานมาก่อน แล้วก็ทำให้อาจจะมีหลายโครงการบ้างที่ยังมีปัญหาอยู่หลักๆก็จะมีเรื่องการย้ายสาธารณูปโภคซึ่งเราต้องรอให้ทางประปาเข้ามาย้ายก่อน เพื่อจะได้ขุดทีเดียวไม่ใช่ทำเสร็จแล้วประปามาขุดอีกทีหนึ่งบางทีเรากำหนดเรื่องความล่าช้าของการประปายาก อันที่2ผู้รับเหมาเองก็ตามถ้าเกิดเรามีการแข่งขัน e-bidding แล้วก็อาจจะมีผู้รับเหมาหลากหลายที่เข้ามาประมูลมันบางเจ้าก็อาจจะมีความไม่ถนัดพื้นที่บ้าง หรือมีข้อจำกัดด้านกำลังงานต่างๆ
โครงการที่ท่านสมาชิกนะครับได้กรุณาถามนะครับ เป็นโครงการก่อสร้าง นะครับ ปรับปรุง พุทธบูชา 36 นะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้สำนักงานเขตได้แบ่งออกเป็น 2 สัญญา สัญญาแรกเนี่ยนะครับ ตามสัญญาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับสิ้นสุดไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน ปี 67 นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ที่เรียนว่า โครงการนี้นะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ได้มีการสอบถามนะครับเป็นกระทู้เนี่ยมาแล้วหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายนะครับที่ท่านสอบถามเนี่ยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยบริษัทเนี่ยสามารถทำงานได้ 77%
ค่ะอาจารย์ วันนี้ที่สภากทมจะมีมติเพื่อไม่เห็นชอบที่ให้เลื่อนใช้พระราชบัญญัติเรื่องควบคุมแมวแมว
ครับจริงแล้วก็เป็นข้อบัญญัติเรื่องการควบคุมการเลี้ยงสุนัขและก็แมวในกรุงเทพมหานครนะซึ่งมันก็บังคับใช้ออกในพระราชกิจจามาประมาณราชกิจจามา1 ปี ก็คือหลักการคือให้คนที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงไปลงทะเบียน แล้วก็ติดไมโครชิป แล้วก็จะมีข้อจำกัดว่า พื้นที่ขนาดนี้เลี้ยงได้กี่ตัว แต่คนที่มีมากกว่าในข้อจำกัดเนี่ยถ้าเกิดในข้อกำหนดเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ คือถ้าเกิดมีมาก่อนที่ข้อบัญญัติออกเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ แต่ก็ให้มาลงทะเบียนที่ผ่านมาก็เราก็มีการ ฝังไมโครชิปเยอะนะก็ประมาณ 50,000 กว่าตัวละหมาแมว เทียบกับปีก่อนหน้านี้ก่อนที่มีข้อบัญญัติเนี่ยเรามีการฝังไมโครชิปแค่ 4,000 ตัวเองเห็นว่าก็มีการตอบรับที่ค่อนข้างดี ก็มีการตื่นตัวกันประชาชนก็นำหมาแมวมาไมโครชิปเนี่ยมากกว่าเดิมถึง 10 กว่าเท่าเลย แต่ในการก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็มีหลักๆ ก็อาจจะมีอยู่ 4 ประเด็นนะประเด็นแรกคือว่าการให้บริการก็อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่ เพราะว่าปรากฏว่าหมาแมวอาจจะมีมากกว่าที่เราคาดไว้นะผมว่าก็คงมีหลักหลายแสนตัวเลย เพราะฉะนั้นการนำหมาแมวมา ทำไมโครชิปลงทะเบียนต่างๆ ก็ยังอาจจะยังไม่ครบ 100% อันที่2เนี่ยเราให้บริการในเชิงรับหมายว่าเราเปิดศูนย์บริการ 8 หน่วยถึง 10 หน่วย ให้บริการก็เป็นหมายว่าให้ประชาชนเอาหมาแมวมา ฝังไมโครชิป แต่ว่าปรากฏว่ามีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งมากเหมือนกันนะที่มีหมาแมวเยอะมากเช่นมีแมว 20 ตัว 30 ตัวเนี่ยซึ่งการเดินทางมาอาจจะมีข้อลำบาก แล้วก็ในแง่ของสัตว์เองก็อาจจะไม่ได้คุ้นกับการออกมานอกบ้านเพราะฉะนั้นประชาชนก็อยากจะให้มีการบริการในเชิงรุกให้มากขึ้นอย่างนี้ก็เป็นตัวที่เราจะต้องเพิ่มการบริการในเชิงรุก อันที่3คือว่าก็ยังอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกัน เช่นก็ยังมีคนกังวลเรื่องว่าติดไมโครชิปแล้วจะมีอันตรายถ้าไม่มีอันตรายนะที่รู้มาทั่วโลก หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายการดำเนินการต่างๆจะมีข้อที่เรายังอาจจะยังสื่อสารได้ไม่ครบถ้วนและเรื่องที่4ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญงานหนึ่งคือว่าในข้อบัญญัติเดิมเนี่ยกำหนดให้ผู้เช่าบ้านต้องให้ความยินยอมกับ คนเช่าในการลงทะเบียนสัตว์ ซึ่งเนี้ยจริงแล้วจุดเจตนารมณ์คือว่าก็อยากจะให้เหมือนกับว่าไม่ใช่แอบเลี้ยงกันในบ้านโดยที่เจ้าของบ้านไม่รับรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยผู้เช่าเองก็ไม่ หลายที่เลยที่ไม่ทำหนังสือยินยอมให้ เพราะอาจจะเกรงเรื่องความรับผิดชอบต่างๆ ก็มีข้อปัญหาเกิดขึ้น ที่ทำให้ประชาชนไม่มีใบที่ยินยอมจากผู้ให้เช่าบ้าน ก็เลยไม่สามารถมาจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้เพราะฉะนั้น4ประเด็นนี้ก็เป็นตัวใหญ่ๆที่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราก็จะมาขอว่าขอเลื่อนการบังคับใช้อีกสักปีหนึ่งได้ไหมซึ่งเชื่อว่าปีหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจะให้บริการได้ครอบคลุมมากขึ้น มีการวางแผนต่างๆ แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็รวมทั้งแก้ปัญหาเรื่องผู้เช่าด้วยว่าเรื่องผู้เช่าก็ยังมีข้อที่กังวลอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาเซ็นแล้วต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยมาขอสภาแต่เห็นว่าปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒนาได้ดีมากนะเรามีการฝังชิปหมาแมวไปถึง 50,000 กว่าตัว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีในช่วง1ปีที่มีการฝังขนาดนี้ ผมว่าก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วและหลายประเทศทั่วโลกก็ใช้แบบนี้อย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีหมาจรจัดเลย เขาก็เริ่มจากการฝังไมโครชิปลงทะเบียนก็เป็นระยะยาว แต่ว่ามันก็อาจจะต้องมีข้อที่ต้องปรับปรุงการให้บริการให้ดีขึ้น ก็เลยมาถามมาขอความเห็นจากสภาเพื่อให้เห็นชอบตรงนี้ครับ
เห็นอาจารย์ไปลงพื้นที่มีเสียงจากประชาชนสะท้อนเรื่องของหมาแมวด้วยใช่ไหม
ใช่ก็มีทั้งคน คือก็จะมีคนยังเห็นด้วยแล้วบางคนอาจจะเห็นว่าในแง่การปฏิบัติอาจจะยากนิดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็คนอาจจะกังวลแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่เลี้ยงมาก่อนเราไม่มีข้อจำกัดนะคือจะเลี้ยงกี่ตัวก็ได้ก็ให้มาลงทะเบียนแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ขอให้ทำตามระเบียบว่าคือเราไม่อยากจะให้แบบมีหมาแมวเยอะเกินไปจนแน่นจนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นมันมีกรณีที่ผ่านมาที่มีคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่โอ้แน่นเลยสุดท้ายศาลก็ยกฟ้องเราเพราะว่า เราไม่มีข้อกำหนดพวกนี้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องการดูแลเรื่องความเดือดร้อนรำคาญก็ต้องมีกำหนดตัวชัดเจนซึ่งจริงๆแล้วหลายจังหวัดก็มีนนทบุรีก็มีแล้วนะที่ผ่านมาหลายจังหวัดก็มีการทำไอ้ข้อกำหนดนี้มาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่เราก็ต้องฟังประชาชนแหละครับ
เราจะสื่อสารข้อดีของการฝังไมโครชิปได้มากกว่านี้ไหมคะอย่างเช่นหมาแมวหายถ้ามันมีไมโครชิปเราก็ติดตามตัวได้ง่าย
ใช่ผมว่านี้ผมว่าเราก็พยายามพูดนะว่า ก็แล้วก็ทำให้เราติดตามหมาแมวได้ทำให้เราดูหมาจรจัดได้เลยว่ามีคนใครเอามาทิ้งเอามาปล่อยอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดความรับผิดชอบ มากขึ้นซึ่งอันนี้ผมว่าเราก็พยายามสื่อสารว่าคนก็น่าจะเข้าใจแต่อาจจะมี อีกบางกลุ่มที่อาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆซึ่งเนี่ยผมว่าก็ต้องชี้แจงว่ามันไม่ใช่เราทำแห่งแรกมันทำมาแล้วทั่วโลกอันนี้ก็อันหนึ่งที่ต้องพยายามสื่อสารให้มากขึ้นด้วยครับ
ถ้าเกิดกฎหมายนี้สำเร็จอะครับมันจะช่วยแบ่งเบาศูนย์ดูแลหมาแมวจรจัดของกทมด้วยไหมครับ
คือจริงๆแล้วหน้าที่หมาแมวจรจัดของเราเนี่ยเราไม่ได้รับหมาแมวจรจัดมาเลี้ยงเราก็จะเอาเฉพาะบางกลุ่มเองเพราะเรารับได้หลักสี่ทั้งหมดทับทันกับที่อ่อนที่ประเวศอาจจะได้ประมาณ 4-5 พันตัวแต่หมาแมวจรจัดในกรุงเทพมีเป็นแสนตัวก็ช่วยในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันจะแก้ปัญหาภาพรวมมากกว่าเราคงไม่ได้กังวลเรื่องของเราแต่เรากังวลภาพรวมว่าถ้าเกิดเรามี หมาแมวจรจัดเรื่องควบคุมพิษสุนัขบ้าก็ยากอย่างเดือนที่แล้วก็มีหมาบ้าไปกัดเด็กในโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมว่าในระยะยาวก็แต่เราไม่ได้ทารุณสัตว์นะเราไม่ได้แบบจะให้เราก็ดูแลเขาดีไม่มีปัญหาคือถ้าเกิดหมาแมวจรจัดเราก็ทำหมันฉีดวัคซีนแล้วก็เอาคืนให้เป็นหมาชุมชนในระยะยาวเขาก็จะค่อยๆหมดอายุขัยไปตามธรรมชาติสุดท้ายมันจะค่อยๆน้อยลงไงถ้าไม่มีใครเอามาปล่อยเพิ่ม ก็เชื่อว่ามาตรการนี้ผมว่าก็เป็นมาตรการสากลที่หลายประเทศใช้กันอยู่นะครับแต่ก็คงต้องใช้ผลระยะยาวแล้วต้องอาศัยความเข้าใจเพราะเราต้องปรับปรุงเรื่องการให้บริการของเราให้ดีขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่องฝุ่นหน่อยดีไหม คือเรื่องฝุ่นสถานการณ์ที่ผ่านมาเราก็ทำงานหนักหลายหน่วยงานต่อเนื่องมานะฮะก็เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าฝุ่นมันก็มาจาก3ส่วนคือท่ออากาศที่ปิด1ใน3การเผาชีวมวล1ใน3แล้วก็รถยนต์1ใน3มันที่ผ่านมาจะทำหลายเรื่องเช่นปรับเรื่องไอเสียรถยนต์ควันดำให้เข้มข้นขึ้นทำ work from home ทำปรับเรื่องรถคันนี้ไร้ฝุ่นมีการควบคุมเรื่องการเผาไปเจาะพื้นที่เลยนครนายกคุยกับเกษตรกรเลยให้เผารถเผาเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่า ธันวาที่ผ่านมาเรามีฝุ่นที่ลดลงนะกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึง 40% เพราะปีที่แล้วเรามีส้มเนี่ย10 วัน ปีนี้เราเหลือแค่6 วันต่ำกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้8 วันนะปริมาณฝุ่นเนี่ยลดลงประมาณ 14% ก็เฉลี่ยจาก 32 ไมโครกรัมต่อเมตรเหลือประมาณ 29 นะแล้วก็จุดเผาเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเลยจุดเผารอบๆเนี่ยก็เห็นได้ว่าสถานการณ์ฝุ่นเนี่ยดีขึ้นเลยผมว่าเรามาถูกทางแล้วก็เหลือเดือนมกรานี่แหละมกรานี่เป็นตัวที่หนักที่สุดถ้าผมว่าเราแต่มกราวันนี้ผ่านมาถึง7 วันแล้วก็มีฝุ่นส้มแค่วันเดียวปีที่แล้วเข้าใจว่ามี22 วันนะผมเชื่อว่าความร่วมมือต่างๆก็ไปถูกทางก็คิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ก็คงต้องลุ้นอีกทีเนี่ยว่าเดือนนี้มีการเผา ต่างๆ เยอะขึ้นไหมเดี๋ยววันที่ 12 นี้ทางผู้ว่าทางนครนายกก็จะมาหารืออย่างใกล้ชิดว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีจุดแปลงที่เขาเผา เนื่องจากว่าก็ไม่ได้โทษเกษตรกรนะเพราะว่ามันเป็นสภาพวิถีชีวิตเขาว่าเขาปลูกต้นข้าวที่สูง 2 เมตรเขาไม่เผาเขาก็อยู่ยากแล้วก็ต้องช่วยเขาในแง่ไถกลบในแง่หาทางออกให้เขาหรือในแง่ว่าจังหวะไหนที่เผาพอได้เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยจะหนักมกราถ้าเราสามารถดีเลย์การเผาไปได้ มันก็อาจจะไม่มีผลกระทบกับเรามากนักผมว่าทิศทางก็น่าจะดีขึ้นนะ
ที่มันลดลงอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าความร่วมมือที่เราขอจากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมันได้ผล
ใช่ครับผมว่าขอบคุณทุกคนเลยนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดใกล้เคียงประชาชนด้วยใช่ไหมประชาชนที่ผ่านมา 2 เดือนที่ผ่านมามีคนรถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกือบ 200,000 คัน Work from Home เนี่ยเรามีเครือข่าย 200,000 คนละที่สามารถมาร่วมกันได้ วันที่ 4 ธันวาเมื่อเดือนที่แล้วที่เราประกาศ Work from Home การจราจรลดลง 9% เลยทำให้วันถัดมาเนี่ยอากาศดีขึ้นเลยเพราะว่าไม่มีฝุ่นสะสมนั้นทุกคนสามารถร่วมมือกันในการทำอากาศกรุงเทพให้ดีขึ้นได้ แล้วก็เชื่อว่าเมื่อวานอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมมาเขาก็ควบคุมเรื่องการเผาอ้อยปีนี้เผาอ้อยที่ดีมากๆเลยนะไม่เหลือเผาแค่ประมาณ 1-2% เอง แล้วก็มีการปรับเรื่องมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมให้ปล่อยควันพิษให้เข้มข้นขึ้นในกรุงเทพผมว่าก็หลายหลายก็คิดว่าเรามาถูกทางสถานการณ์ก็น่าจะค่อนข้างดีขึ้นครับ